ไม่ขึ้น ตรงตรงหลังคลิปประมวลผลบ่ายสองโมงเป็นศูนย์แต่ตรงข้อมูลเชิงลึกมีมียอดบางทีเราก็บอกว่า น่ารักจังอย่างนี้ค่ะบางทีเห็น เห็นเด็กน้อยอืม แม่แม่นางนุ่มสวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์ในวันนี้แม่พิมพ์ก็ทราบเข้าถึงน้อยหรือบางทีไม่มีเลยอย่างนี้ค่ะ คอมเมนต์ที่เราคอมเมนต์กันซ้ำๆเขาก็จะจับทุกวัน ทำให้เป็นนิสัยทำให้ เป็นประจำเพื่อเราจะได้ เปิดค่ากันขอบคุณแม่วันด้วยนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆเลย พอหลังจากขึ้นมาสองวันรู้สึกผ่านมาได้ยินเสียงแม่พิมพ์ก็ แวะเข้ามาทักทายได้ค่ะ เปิดบ้านไว้นะคะ พอเราขึ้นบ่อยๆมันก็ทำให้เราเคยชิน สวัสดีค่ะแม่เจสอนเอาประสบการณ์ของเขามาเล่าแม่พิมพ์ฟังแล้วทีนี้แม่พิมพ์ก็เลยขออนุญาตเอามาเอามาถ่ายทอดแบ่งปันเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่ายินดีเลยเพราะว่าตอนถึงแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ สำหรับไลฟ์นี้แม่พิมพ์ขออยากจะขอ จบลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆอ๋อขอบคุณค่ะแม่นางนุ่มขอบคุณนะคะสำหรับ ดวงที่หกค่ะขอบคุณนะคะ กำลังใจที่ดีไปแล้วแหละ คิดถึงค่ะแม่วานคิดถึงคิดถึงค่ะแม่พิมพ์คิดถึงแม่วานเช่นกันค่ะพอดีแม่พิมพ์ก็ได้ประสบการณ์มา เเกิดจากจริงขอบคุณ สดชื่น พอเห็น ก็โอเค คือกำลังใจที่ดี <laughs> มันดีขึ้นค่ะแม่วันคือเรา เอ่อเราลดการมองเห็น โดยโดยอัตโนมัติทักทายนะคะ เจอกันเหมือนเดิมค่ะต่อไปเราก็จะเจอกันทุกๆวันนะคะ ใครได้ยินแม่พิมพ์เพื่อนก็บอกว่าต้อง ต้องไลฟ์สดมีช่วยได้อืมแม่พิมพ์ก็เลยตัดสินใจขึ้นไลฟ์สดทุกๆวันวันละสี่นาทีห้านาทีผู้ปกครองพ่อแม่เอาลูกมา เอามาลงอย่างนี้ค่ะ เขาจะบอกว่าน่ารักจังคำเดียวแล้วทีนี้เขาก็จะใช้คำคำนี้ในวันนั้นเขาใช้เกินห้าครั้งนะคะบางทีคลิปเรา มี ตรงเวลาเราเราโพสต์ไปใช่ไหมคะ คอมเมนต์บางทีเราคอมเมนต์ซ้ำๆ พอเราคอมเมนต์ซ้ำๆเรามาห้องเรามาเรามาบ้านนี้เราก็คอมเมนต์แบบนี้แล้วไป ค่ะเพื่อนๆพอเราไม่ทำซะเลย เราก็กังวล กังวลคิดกลัวไปทุกเรื่อง คือบางทีก็ไม่ได้เพื่อเปิดค่าการมองเห็นแต่ทีนี้พอหลังจากแม่พิมพ์ไลฟ์สดห้านาทีนะคะคลิปแม่พิมพ์ที่ลงไป มีการเข้าถึงทุกผ่านมาได้ยินเสียงแม่พิมพ์ก็ แวะเข้ามาทักทายได้ค่ะ เปิดบ้านไว้นะคะ การที่เราไลฟ์สดสองนาทีสามนาทีห้านาทีสามารถตัดเป็นคลิป stream ได้เลยค่ะ จะ เขาเลยจำกัดคอมเมนต์เราแล้วก็ปิดการมองเห็นเรา นี่แหละค่ะเพื่อนเพราะว่า เมื่อวานเพื่อนไม่พิมพ์อีกคนนึงเขาเขาเขาอีกบ้านนี้แล้วก็คอมเมนต์อีกแบบนี้ ทีนี้คอมเมนต์ที่เราใช้อยู่ในวันหนึ่งเราทำเราเราคอมเมนต์ซ้ำกันทุกๆบ้านเลยทีนี้ไปแล้วแหละ คิดถึงค่ะแม่วานคิดถึงคิดถึงค่ะแม่พิมพ์คิดถึงแม่วานเช่นกันค่ะพอดีแม่พิมพ์ก็ได้ประสบการณ์มา เอ่อเกิดจากตัวตอนตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดว่า เขาจะโดนหรอกเขาบอกว่า อยู่ๆเขาอยู่โดนโดนจำกัดคอมเมนต์ลบห้าลบสิบไปใช่ไหมคะตรงรายได้ของเราตรง มันติดลบเนื่องจากการมีปฏิสัมพันธ์การเกิดจากคอมเมนต์มันดีขึ้นค่ะแม่วันคือเรา เอ่อเราลดการมองเห็น โดยโดยอัตโนมัติเป็นจริงเป็นจัง ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เนาะ สวัสดีครับมาแวะส่งกำลังใจครับผมอะไรดีๆหรือว่าความรู้สึกของเราที่ที่ที่เราเจอประสบการณ์จากเราเราก็พยายามจะเอามา เล่า แบ่งปันให้ แต่ทีนี้ แม่พิมพ์ก็เลยไปฟังไปฟังเพื่อนเล่าให้ฟังแม่พิมพ์ก็เลยมาคิดว่าเออหรือว่าเราโดนซะแล้วอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ขอบคุณกำลังใจที่ดีค่ะสวัสดีค่ะแม่น้องแก้มสวัสดีนะคะ นั่นแหละ อย่างเงี้ยเขาลงคลิปสามนาทีอย่างเงี้ย แล้วคุณมาสวัสดีพร้อมกันสามคลิปอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ สวัสดีค่ะแม่นางนุ่มสวัสดีนะคะ คุณ เอ ไอ คุณพี่มาร์ค แม่พิมพ์วันนี้ ก็มายืนยันตัวตนนะคะว่าแม่พิมพ์ยัง อยู่ยังเช้า เย็นเช้าเย็น วันละสองรอบ รอบหนึ่งสองชั่วโมงแบบนี้ค่ะใช่ไหมล่ะ ให้ให้ให้ความคิดสร้างสรรค์ขึ้นในแต่ละวัน ในแต่ละคลิป บางคนเขาก็เข้าใจว่ามีต้อนรับขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่วันด้วยค่ะ วันนี้ได้เจอแม่วันขอบคุณนะคะแม่วันขอบคุณจริงของเราบางทีเกิดจากที่เรา คอมเมนต์ซ้ำๆค่ะแม่วันอพอดีแม่พิมพ์ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าแม่พิมพ์ก็ทำคลิป สวัสดีค่ะมาพบกับแม่พิมพ์ คนเก่าคนเดิมค่ะเพิ่มเติม คือความรักและคิดถึงเพื่อนๆนะอ๋อขอบคุณค่ะแม่นางนุ่มขอบคุณนะคะสำหรับ ดวงที่หกค่ะขอบคุณนะคะ กำลังใจที่ดีเขาเลยจำกัดคอมเมนต์เราแล้วก็ปิดการมองเห็นเรา นี่ค่ะเพื่อนเพราะว่า เมื่อวานเพื่อนไม่พิมพ์อีกคนนึงเขาเขาเขาแต่ทีนี้ แม่พิมพ์ก็เลยไปฟังไปฟังเพื่อนเล่าให้ฟังแม่พิมพ์ก็เลยมาคิดว่าเออหรือว่าเราโดนซะแล้วอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ ขึ้นไลฟ์วันละนิดวันละหน่อย ทำให้ทุกๆคนที่เข้ามา รับชมและมามาเป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์ในไลฟ์นี้นะคะ ก็กะว่าจะไม่ไลฟ์นานนะคะเพราะว่าทีนี้แม่พิมพ์ก็เลยตอนแรกแม่พิมพ์ที่ที่รายได้ของแม่พิมพ์เมื่อเมื่อวันเมื่อวันก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นวันวันอาทิตย์ ให้เรา จนจบแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะ แต่ทีนี้ แม่พิมพ์ก็เลยไปฟังไปฟังเพื่อนเล่าให้ฟังแม่พิมพ์ก็เลยมาคิดว่าเออหรือว่าเราโดนซะแล้วอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เพื่อเราเคยชิน ไม่ว่าเราจะพูดอะไร หรือจะ ทำอะไร มันจะนึกออกทันทีก็แวะมาพูดคุยได้ค่ะยินดีต้อนรับ ทุกๆคนนะคะ บ้านแม่พิมพ์เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะพิมพ์กินกาแฟ แม่พิมพ์รีดผ้าเขาสวัสดีทุกคลิปแม่พิมพ์นอนเขาก็บอกสวัสดีอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาโดนทักทายนะคะแม่สุวรรณทักทายน้องแม่น้องแก้มค่ะแม่เจียงก็ทักทายน้องหนิงสาวอุดรเช่นกันค่ะ อืมโดนจำกัดคอมเมนต์ อืม ไม่โดนจำกัดได้ไงเพราะว่าเขากินข้าวใช้เวลาเขาใช้เวลากินข้าวสามนาที ให้ให้ให้ความคิดสร้างสรรค์ขึ้นในแต่ละวัน ในแต่ละคลิป บางคนเขาก็เข้าใจว่าคอมเมนต์บางที คลิปเราโดนปิดกั้น โพสต์อะไรเพื่อนก็ไม่ค่อยจะเห็น มีการเราเคยชิน ไม่ว่าเราจะพูดอะไร หรือจะ ทำอะไร มันจะนึกออกทันทีทักทายนะคะ แม่สุวรรณทักทายน้องแม่น้องแก้มค่ะแม่เจียงก็ทักทายน้องหนิงสาวอุดรเช่นกันค่ะ อืมลบห้าลบสิบไปใช่ไหมคะตรงรายได้ของเราตรง มันติดลบเนื่องจากการมีปฏิสัมพันธ์การเกิดจากคอมเมนต์มองเห็นได้ดีเนาะ จะได้มีการเข้าถึง ถ้าเราทำอะไรที่ทำเป็นประจำ มันทำนี้ขอลาค่ะขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกคนเจริญเจริญทำคลิปก็ขอให้ปังๆนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย คลิปเลย ค่ะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณณัฐชัยสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะบางทีคลิปเรา มี ตรงเวลาเราเราโพสต์ไปใช่ไหมคะเองก็บอกว่าต้อง ต้องไลฟ์สดมีช่วยได้อืมแม่พิมพ์ก็เลยตัดสินใจขึ้นไลฟ์สดทุกๆวันวันละสี่นาทีห้านาทีขอบคุณค่ะพ่อจรูนขอบคุณมากๆนะคะเป็นคนแรกที่มาเปิดตาให้แม่พิมพ์ค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆค่ะพิมพ์กินกาแฟ แม่พิมพ์รีดผ้าเขาสวัสดีทุกคลิปแม่พิมพ์นอนเขาก็บอกสวัสดีอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาโดนบางทีเราก็บอกว่า เอ่อน่ารักจังอย่างนี้ค่ะ บางทีเห็นเอ่อเห็นเด็กน้อย อืม ตัวตอนตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดว่า เขาจะโดนหรอกเขาบอกว่า อยู่ๆเขาอยู่โดนโดนจำกัดคอมเมนต์อ๋อขอบคุณค่ะแม่นางนุ่มขอบคุณนะคะสำหรับ ดวงที่หกค่ะขอบคุณนะคะ กำลังใจที่ดีอย่างเงี้ยเขาลงคลิปสามนาทีอย่างเงี้ย แล้วคุณมาสวัสดีพร้อมกันสามคลิปอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ สวัสดีค่ะแม่นางนุ่มสวัสดีนะคะ เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะไม่ว่า จะเกิดอะไร เพราะว่าเราก็ไม่รู้ใต้โพสเราจะมีคำว่า